ผมค่อนข้างจะตกใจมากคือ
อืม
หลวงพ่อไม่ได้เลี้ยงคนเป็นพันเป็นหมื่นอีกต่อไปแล้วนะ ตัวเลขที่ออกมาจริงๆแล้วหลวงพ่อเลี้ยงผู้ป่วยแค่125คน
อืม
ดังนั้นพื้นที่ที่เหลือมันจึงรกร้างไงเพราะใช้พื้น
อืม
การดูแลคน125เตียงไม่ใช่เรื่องยากติดเตียง65เตียงช่วยเหลือตัวเองได้60เตียง
อืม อืม
แล้วมันไม่ที่พวกนี้มันเลยถูกปล่อยร้างไงครับข้าวของมันเลยถูกปล่อยร้างแล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือ ทุกคน กลับไปเบิกยากับต้นสังกัด
อืม
ตามสิทธิ์ทางกฎหมายของตัวเองเช่น
อืม
ค่ะ
ประกันสังคมเช่น40-30 บาท
อืมอืม
หลวงพ่อไม่ได้ไปซื้อยาจากสภากาชาดไทยมาจ่ายให้เขานะครับอันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องนี้เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันแล้วก็เลยผมเลยต้องมานั่งคำถามว่าเอาไอ้ที่บิณฑบาตงอกๆว่าดูรวยดูแลผู้ป่วยเป็นพันๆแล้วอะไรเนี่ยแล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยผมก็
อืม
ยอมรับว่าก็ให้สังคมตัดสินครับผมไม่ใช่ตุลาการผมตัดสินไม่ได้
แล้ว
แต่ให้ดูแล้วกัน
แต่สมัยก่อนเนี่ยที่เราเคยเห็นภาพเนาะเหมือนท่านเคยดูแลจริงๆใช่ไหม
ครับท่านไปนู่นไปนี่
สมัยคุณหมูเก็บตัวนางงามเคยไปไหม
ไม่ผมไปหลังจากนั้น
แล้วไปยังแล้วได้
หลังจากนั้นเคยไปแต่ได้เห็นจริงเห็นจริงนอนตรงนั้นเลยมีพยาบาลดูแล
เห็นไหม ล้างตู้เย็นทุกวันพุธไหมเห็นตู้เย็นป้ายล้างตู้เย็นทุกวันพุธไหมอะไรเงี้ยนั่นคือยุคของพวกเรา
เออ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  เออ เออ
เราไปดูงานเราไปเก็บตัวเราไปทำ
อืม
เราไปเรียนรู้เราไปเรียนรู้
กิจกรรมสังคมไป เรียนรู้ที่นั่นใช่ถูกต้อง
ไปเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับ HIV ที่นั่นเลยนะ
แต่วันนี้กลับไปไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่ใช่ภาพวันนั้นอีกแล้วไม่ใช่ภาพที่เราสองคนเคยเห็นนะไม่ใช่
เออเออ
ภาพที่แท็กพลันยูสมัยอยู่ RS ถูกเฮียไล่ให้ไปทำสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคมก็ไม่ใช่
แล้วอาจารย์รู้ไหมว่ามันเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนไหน
ถ้าถามผมจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่เทคโนโลยีของการยา คือถามว่าสื่อมันก็มี digital
อืมอืม
อืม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 
disruption เนาะดิจิตอลก็ disrupt สื่อฉันใดก็ฉันนั้นอ่ะหลวงพ่อเองก็โดน
ค่ะ
disrupt เหมือนกันโดน disrupt โดยยา
ค่ะ
medical disruption
อืม
ก็คือยามันทำให้คนสามารถอยู่ได้สบายๆมากขึ้น
ครับ
ผม
โดยที่
ไม่แน่ใจเลยว่าในสตูนี้ใช้ยาอยู่กี่คน
<laughs>
มันอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะฮะแต่หมายถึงว่าคือแค่คุณบุ๋มถ้าคุณกินยายามจะมีอยู่2แบบนะครับ
ค่ะ
กิน10 โมง
อืม
แล้วก็กิน4 ทุ่มวันละ2 ครั้งแต่นี้ทันสมัยกว่านั้นอีก
อืมอืม ยังไงฮะ
กิน4 ทุ่มครั้งเดียว ขอแค่นี้
อ๋อเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องยากเลยก็แค่เอายาเข้าปากแล้วก็ไปตรวจเลือดตามหมอสั่งแค่นั้นเลย
อืม อืม อืม
แล้วชีวิตคุณจะอยู่ได้30 ปี40 ปีเป็นเรื่องสบายมาก
อืม
อืม
อาจจะต้องระวังไขมันนิดหน่อยเพราะว่ายาพวกนี้อาจจะกระตุ้นทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างไขมันเยอะในหลอดเลือดืแต่ถามว่า
อ ม
ใช้ชีวิตปกติได้สบายมากครับผมยืนยัน
ก็คือกลายเป็นว่าคนไข้ลดลง
นั่นก็ปัจจัยแรกที่ทำให้วัดเปลี่ยนไปคนไข้ลดลงจากเทคโนโลยีทางการ
ครับ
อืมอืมอืม
ยา
อืม
2ไอ้พฤติกรรมของวัดบางอย่างซึ่งไม่รู้หลวงพ่อทราบหรือเปล่าแต่คนในวัดทำกันก็คืออย่างเช่นไปตีกับพระอ้อมเขาบ้างเวลาเขาส่งพระอ้อมไปเป็นพัสดุส่งไปตีกับพระอ้อมเขาบ้างเวลาเขาส่งผู้ป่วยไปยูไม่รับผู้ป่วยเขาบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็มันก็เกิดความโกรธแค้นสะสมเพราะโกรธแค้นสะสมเกิดอะไรคุณบุ๋ม
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็มี ผู้ลงเล่นในฐานะธุรกิจเนี่ยผมใช้คำว่าธุรกิจเนี่ยหน้าใหม่ที่ถูกกว่า สาธารณกุศลกว่า ดักหลวงพ่อหมดเช่นสมัยก่อนกระเทยพัทยา LGBT พัทยาเราจะต้องไปทำบุญกันไปทอดพระป่าวัดพระบาทน้ำพุ
อืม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 
เดี๋ยวนี้ LGBT พัทยาเลิกง้อหลวงพ่ออลงกตไปนานแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะเขามีมูลนิธิกระท่อมพระสิริอยู่ที่พัทยาเลย
อ่า
ป่วยปุ๊บไปนอนที่นั่นได้เลย ไม่ต้องห่วงอะไรเลย นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ไม่ต้องถ่อไปลพบุรีแล้วก็ไปหาคุณแม่อดีตโสเภณีชื่อดังคุณแม่ไพรัตน์ท่านก็ทำบ้านสงเคราะห์อยู่
อืม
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 หรือถ้าใครอยู่ใต้ ตั้งแต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาแล้วไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ได้ก็สามารถมาหลบอยู่ได้อยู่ที่ภิกษุณีอารามที่เกาะยออย่างนี้เป็นต้นคือกลายว่าเดี๋ยวนี้มันมีสถานที่แบบนี้ดักไว้หมดบนค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าและไม่ต้องถูกเอาไปหากินอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
แล้วเราอยู่อย่างสงบอ่ะ
อืม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยแกก็เลยถึงเลยเหลืออยู่แค่100 กว่าคนงานนี้มันคือเหตุผลง่ายๆทำไมแกเหลือคนอยู่แค่นี้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป
แต่ถ้าในความเป็นจริงสมมุติว่าในยุคที่โลกมันเปลี่ยนไป
<coughs>
แล้วเหลือ100 กว่าคนก็ดีสิค่าใช้จ่ายก็จะได้น้อยลงถูกไหมคะ
แต่หลวงพ่อยังเดินบาทงอกงอกงอกเหมือนเดิมไงฮะนั่นน่ะปัญหา
เออ
หลวงพ่อยังเดินบาทงอกงอกเหมือนเดิมแล้วก็อ้าง 2-3 พันคนเหมือนเดิมอ่ะ คือตัวเลขที่หลวงพ่อใช้ ที่คุณบีใช้ กับสิ่งที่สื่อไปเห็นจริงอ่ะ
อืม
มันตรงกันข้ามไงครับ
ใน
เนี่ยผมไม่อยากจะพูดนะไอ้ไม้
ค่ะ
walker หรือไอ้พวกแอลกอฮอล์
อ่าอ่าอ่า
อืม
หรือแม้กระทั่งพระเครื่องวัตถุโบราณไอ้วัตถุมงคลที่แกทิ้งกองไว้ตามอาคารเมตตาธรรมหรือเมตอาคารอื่นๆเนี่ยมีมูลนิธิหลายๆมูลนิธินะอยากเอาไปใช้ผมถามมูลนิธิทำดีคุณอยากได้ไปไหมล่ะ
อยากได้
อืม
ไปเนี่ยเอาไปล้างให้มันสะอาดใช้ได้
เนี่ยหนูแทบไม่เหลือเลยอะ
อืม
ถึงบอก
walker เนี่ยหนูอยากได้มากเลยเพราะหนูช่วย
ใช่เราก็อยากได้
ใช่
มูลนิธิทำประชาธรที่เชียงใหม่บอกฉันก็อยากได้ แม้กระทั่งเทวสถานพระพิฆเนศเชียงใหม่ก็บอกอยากได้เพราะก็เห็นลังแบบพระพิฆเนศจตุอาคามหรืออะไรก็แล้วแต่กองแบบพเนินนันทึกอ่ะเดี๋ยวฉันเอาไปหาคนซื้อเนี่ย59 บาทเงินเข้ามูลนิธิได้คือมีแต่คนเห็นคุณค่าของที่หลวงพ่อทิ้งอ่ะ
หรือเป็นเพราะว่าหลวงพ่อไม่มีคนช่วยบริหารจัดการคะ
มันคงไม่ใช่ผมเห็นด้วยนะคือคนรอบข้าง แต่ไอโครงการที่ออกไปเนี่ย อันนี้ผมตั้งสมมติฐานก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
หลวงพ่อจะรู้ป่ะไม่รู้ บางทีก็ถูกใช้ไง
ฮะใช่ใช่ใช่
หลวงพ่อถูกใช้ไงเพราะหลวงพ่อไปที่ไหนเนี่ยแสงมันเยอะ
อืมอืม
คนมาแยะ
อืม
ทีนี้ถ้าจัดตามตรวจสอบโครงการต่างๆที่ทำผมคิดว่าหลวงพ่อไม่ได้คิดเอง เชื่อว่าไม่ได้คิดเอง ต้องมีคนรอบข้างที่อยากได้รายได้เหมือนเมื่อก่อนพอเจอวัดไร่ขิงเราก็อยากบวชเป็นพระนะพอเจอวัดตรงนี้ผมอยากเป็นไวยาวัจกรแล้วตอนนี้
อ๋อฮะ
ใช่ไหม
ผมก็อยากเป็นไวยาวัจกรนะช่วงนี้
<laughs> มันจะเริ่มเห็นทีนี้ว่าจริงๆเนี่ยทรัพย์สินของวัดมันต้องลงทะเบียนหมดนะ
เออ
อ่า
อืม
นี่คือประเด็นนะมันต้องลงทะเบียนหมดและมันไม่มีการลง และการจะใช้ประโยชน์ในที่ดินของวัดเพื่อการทำอะไรเนี่ยมันต้องขออนุญาตเขียนแผน ยากมากนะเรื่องวัดนี่ยากมากแต่ว่าเราไม่ได้ทำเลย
อืมอืมอืม
ทีนี้ถามว่าจะตรวจได้ไหมเมื่อกี้คุณบุ๋มถามมาเรื่องไปบริจาคผมบอกไม่ยากหรอกไปดูใน Facebook เก่าๆนะ
ครับ
ว่าวันนี้หลวงพ่อกับคณะมูลนิธินี้ไปที่ไหน
ค่ะ
แล้วไปตรวจสอบดูทีมูลนิธินี้วันรุ่งขึ้นมีบัญชีเงินเข้าเท่าไหร่ วัดได้เท่าไหร่มันก็จะผมบอกมันตรวจได้หมดใจเย็นๆเถอะผมเชื่อว่าตำรวจเขาตรวจหมดท่านพาหลวงพ่อไปเปิดที่ตลาดนี้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ไปดูวันรุ่งขึ้นนี่ บัญชีวัดมีเงินเข้าไหม
หรืออาจจะไม่มีเข้าเพราะใช้จ่ายเป็นเงินสดหรือเปล่า